มายังเป่า
เบิกเงินเนี่ย <laughs>
เอาเบิกเงินยังอีกให้ไปแล้วบ่แม่นบ่
เอ้าให้ตอนได้เงินค่าเฮ็ดงานแหม่
โอ้ยเนาะแต่ละมือนี่มึงก็ได้เป็นมือเป็นเว้นมากินแต่เหล้าเมาแต่ยาโอ้โอ้โอ้กูยอมมึงละล่ะกินได้กินดีกินเหล้าคู่มือคู่เว้นป่านนี่มึงสิเก็บเงินอยู่อยู่บ่
ว้าเว่าบาปพอแท้มันก็อยู่อยู่เลยล่ะ
เคยฟังบ่คำผู้เฒ่าเพิ่นสอนนั่นเงินคำกำแก้วเก็บหอมรอมริบเคยฟังบ่เพิ่นสอนลูกสอนหลานนั่น
<laughs> ฟังอยู่ครับข่อยก็ปฏิบัติตามอยู่นี่เด้
เอาปฏิบัติตามจังไดเดี๋ยวนี้
นี่เด้ขวดแก้วตัวนี้คามืออยู่นี่เงินครับท่านได้หาแต่ว่ากำแก้วนี่กำไปก่อนละ
เออแม่นความมึงได้เนาะว้าย เงินคำกำแก้ว
เออ ข้าเจ้าเอาเงินมาให้ข่อยเบิกมือนี่ข่อยก็มีสองอย่างครบเลยเด้
อ้าวว่ามันเศร้าสูบยาแล้วจะแม่นบ่ทันสมัยล่าหลังเนาะ ฮู้ว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเฮ็ดให้เป็นโรคตับโรคปอดโรคมะเร็ง ปานใดมึงสิเศร้าสูบ
โอ้ย ยาสูบนี่มันบ่เคยจ่มให้ผู้ใดเด้ และที่สำคัญมันบ่เคยใส่ผู้ใดล้างถ้วยล้างซ้ำนึ่งข้าวเป่าไฟใด ไปหน้าลืมยาสูบได้กลับมาเอาใด ไปห่างลืมเมียบ่ได้คิดว่าสิกลับไปเอาหัวมันได้
บ่กลับไปเอา
เออ
แล้วเขาจะกลับจังได
โอ้ยสร้างหัวมันแล้วเนาะใหญ่พอแห้งแล้วมีปัญญาก็กลับเอาเองตัว
โอ้กูเศร้าเอาทำบักกันนี่ล่ะล่ะ บักมาเล่งไง
เว้ย
กูเมียดอก
เออไปไปโอ้ย
เป็นไงโยม
เมื่อไหร่ฉันจะได้รวยอะคะจนจะตายแล้ว
ปีนี้อายุเท่าไหร่อะโยม
ปีนี้ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปีหน้าโยมจะมีโชคมีลาภนะโยมนะ
ลาบก้อนใหญ่ไหมคะ
ก้อนไม่ใหญ่แต่ได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยนะ
โอ้ยดูแม่นจัง และฉันจะมีผัวเมื่อไหร่คะ
ปีนี้อายุห้าสิบเก้า เนื้อคู่ของเจ้าจะถึงตอนอายุเก้าสิบห้านะโยม
ไม่ตายโหงซะก่อนเหรอ ผัวเป็นคนใต้หรือคนภาคกลางคะ
ผัวโยมนี่เป็นคนจังหวัดราชบุรี
อ๋อ
มีอาชีพปั่นโอ่งน้ำขาย
ปั้นโอ่งน้ำขาย
นั่นแหละ อายุเก้าสิบห้านี่เจ้าจะสบาย
ถ้ามันบ่เป็นคือข่อยเว้ามันเป็นน้ำหยังสั่น
สาเหตุที่ปีกไก่เนี่ยมันแรงเนี่ยมันบ่แม่นว่าบ่เป็นน้ำแม่แรงแม่เริงอิหยังดอก
มันเป็นน้ำหยังสั่น
มันเป็นน้ำมึงนี่นะ
นั่นแล้ว เป็นนำข่อย
เออ
เฒ่าห่า เว้าไปทั่วเนาะเจ้านี่
เอากระแม่นตัว มึงมาแต่งตัวได้น่ะ ว่ามันปอบตาลีบ โอ้ยเนาะหมาเขาจะปากซอยน่ะกูฮู้จักได้ว่ามึงมานั่น ย่างไปหางน้ำกันน่ะกูว่ามันเฮ็ดกอกวอกอยู่
เฮ้ยเฒ่าห่า เว้าให้ท่าผู้อื่นก็ของดีคักเนาะ
แม่นตัว
ไทบ้านไทเมืองเขาก็แต่งคือข่อยนี่ล่ะ
ความสามารถพิเศษอีหลีว่านั่นคนธรรมดาแต่งให้เป็นนกเขาได้นี่
เฮ้ย จ่มให้แต่เมีย